กินยาสูบ ฟีโรโมนเด็กคนนี้ ช่างยั่วยวนจริงๆไม่คิดว่าเขาจะเป็นอัลฟาเหรอ เฮ้อ นี่ก็รับไม่ไหวแล้วเหรออืม เอาละครบห้านาทีแล้ว ยังดีเลือดกำเดาไม่ไหลฟีโรโมนเด็กคนนี้ กับคนอื่นก็มีพิษสินะ ทำไมพอได้กลิ่นแล้วทำให้ขาอ่อนเลย ต่อสิจะหนีไปไหน ไม่ต่อแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ต้องรีบร้อนพวกเรายังมีเวลาเหลือเฟือ บ้าไปแล้ว ทุกคนเงียบหน่อย เชี่ยเอ้ยทำไมฉันได้กลิ่นฟีโรโมนชั้นเอวะมาจากไหนอะ เฮ้ยมาสิฝานตู้แนะนำตัวเองให้ทุกคนรู้จักหน่อย ฝานตู้ คะแนนนักเรียนฝานตู้อยู่สูงสุดมาโดยตลอดทุกคนก็เรียนรู้จักเขาบ้างนะ นั่น ที่นายนั่งเป็นที่ของลูกพี่เสี่ยนะ ใครอะ เสี่ยพ่อนาย เฮ้ยพอดีเลยเสี่ยกู้ด้านข้างยังมีอีกที่พวกนายสองคนนั่งด้วยกันแล้วกัน อะไรกันอาจารย์ผมคิดว่านี่ไม่มีเหตุผลเอามากๆเลยนะ คะแนนวิชาเดียวของเขาจะเหนือกว่าของนายทุกวิชา นายยังไม่พอใจอีกเหรออยากเปลี่ยนที่นั่งก็ได้แล้ว เมื่อไรวิชาวรรณกรรมของนาย จะมาสอบให้ผ่านสักทีอ่ะนายมานั่งที่ข้างหน้าโพเดียมก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยอาจารย์ครับผมคิดว่าเด็กผู้ชายสองคน นั่งโต๊ะเดียวกันก็คงไม่ดีต่อการเรียนเอามากๆเออเธอนี่อ่ะถ่อมตัวจริงๆเลยนะ ครูเชื่อเธอสนิทใจว่าเด็กเรียนอย่างพวกเธอไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็เรียนรู้เรื่อง อยู่ประดับประดากับเธอไว้เนี่ยคะแนนเสี่ยกูคงพุ่งแน่ๆฉันย้ายเอง กลัวฉันเหรอ กลัวจนคิดหนีเลยเหรอ กลัวเหรอจำไว้นะ นายลนหาที่ตายเอง ต่อไปอยู่บนถนนก็อย่าหาพึ่งคนอื่น เฮ้ยนาย เชี่ยกูนายกำลังทำอะไรนะ พี่ ฮ่าฮ่าอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม แม่งเอ้ย